วเซ็ตห้าสิบแล้วไปดูทองคำนะฮะทองคำว่าไงครับทองคำนะฮะขอเป็น time frame เดียวแล้วกันนะครับทองคำเอาละทองคำมาจ้ะนะฮะทองคำ อันนี้มันวิ่งอยู่อะ <laughs> ก็ว่าแปลกๆนะครับ ทองคำอ่ามาทองคำนะครับทองคำถ้าสมมุติว่าเราดูเนาะก็เป็นภาพเดิมแหละที่วาดไว้อะนะฮะ ดูสองท่อนนี้ ดูสองท่อนนี้ท่อนสีส้มกับท่อนสีฟ้านะครับต้องบอกว่าตอนนี้มันเกิดลักษณะของการ overlap เรียบร้อยไปแล้วและกลับมายืนไม่ได้ ดังนั้นภาพใหญ่ของทองคำนะฮะเราก็จะมองว่าตอนนี้ณตอนนี้เขาอาจจะเป็นลักษณะเด้งชนแล้วก็ทิ้งนะครับเด้งชนแล้วก็ทิ้งนะฮะถามว่าแล้วมันจะทิ้งกันอีกนานไหมวะนะฮะไปดูสี่ชั่วโมงไปดูสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงดูมีความอยากดีดอยากดิ้นอ่าอ่าเฮ้ยดูดีนะดูดีนะนะครับดูดีนะขยับแนว overlap นิดนึงมาเป็นแนว overlap ของขาลงนะครับแนว overlap ของขาลงของสี่ชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงเราก็แบ่งท่อนแบบนี้นะครับสี่ชั่วโมงเราแบ่งท่อนแบบนี้นะจ๊ะ มา ลงและเด้งอ่าหนึ่งท่อนนะ และลงและ เด้งยังไม่ overlap ดังนั้นถามว่าตอนนี้ทองคำถ้า rebound ถ้ามอง rebound นะเราอาจจะเห็นแถวหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ชนหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ถอยถ้าถอยไม่หลุดหนึ่งเก้าสองห้า กลับตัวได้หนึ่งรอบกลับตัวได้หนึ่งรอบแล้วมันจะกลับไปถึงไหนวะเอาชุดอันนี้ชุดนี้ของ time frame หกสิบนะนะครับเอาชุดนี้ก่อน ประมาณนี้ ก็กลับไปได้หนึ่งเก้าหกสอง นะครับและให้เดิมหนึ่งเก้าแปดศูนย์เอาเท่านี้ก่อนสัปดาห์หน้า นะครับ ดังนั้นทองคำสัปดาห์หน้าให้ดูเกณฑ์ว่า ชน หนึ่งเก้าสี่ศูนย์แล้วเป็นยังไง ชนหนึ่งเก้าสี่ศูนย์แล้วเป็นยังไงถอยแล้วหลุดหนึ่ง เก้าสองห้าหรือเปล่าแต่ถ้าหลุดหนึ่งแปดเก้าห้า ถ้าหลุดหนึ่งแปดเก้าห้า เด้ง short เด้ง short เด้ง short เหมือนเดิมนะครับนะดังนั้นทองคำก็ต้องบอกว่ารอบนี้เป็นรอบ rebound นะครับเป็นรอบ rebound เนาะเป็นรอบ rebound นะจ๊ะ โอเค นะ